สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การ ดำเนินชีวิตหรือการ เลี้ยงชีพ ด้วยการทำความควายครับ นี้เป็นในเรื่องของ ที่จะต้อง ให้ข้อคิดและแนวปฏิบัติในเรื่องของ การเลี้ยงควายหรือ ทำอาชีพอื่นๆที่จะให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องมีอะไรมาเป็นในเรื่องของ หลักประกันในเรื่องของความสำเร็จครับ นี่คือแนวคิดที่ลุงบุญส่งที่จะให้เป็นข้อเสนอแนะและเป็นการชี้ทางให้ท่านเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นลองเก็บเอาไปคิดและนำมาปฏิบัติถ้าท่าน อยากจะ มีความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี่คือผลของ ที่ลุงบุญส่งได้ดำเนินมาและการควบคุมตัวเองให้ได้ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเป็นเขาเรียกว่าปัจจัย ที่ทำให้คนเรานั้นจะทำงานอะไรสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นขึ้นอยู่การที่เราจะเป็นที่จะต้อง ควบคุมตัวเอง และเป็นการพึ่งตัวเอง ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ให้เขาเรียกว่าพุทธภาษิตไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมที่พระพุทธเจ้าพูดนั้นนะครับที่ให้คำสอนนั้นก็คือในเรื่องของการกระทำนี่เอง นี่เราต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกครับเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่ามีคน เราเนี่ยมักจะเชื่อในเรื่องของ กรรม ในเรื่องของ เขาเรียกว่า สิ่งอื่นๆมาทำให้เรานั้นไม่ประสบความสำเร็จ เส้นเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เชื่อในเรื่องของ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าผลนอกจาก เขาเรียกว่า ส่วนที่เราจะ บังคับให้เป็นไปตามจุดเป้าหมายหรือตามความประสงค์ ให้เราสำเร็จนั้น มันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก เชื่อแล้วเราก็ นำมาปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาพุทธเจ้าต่างหากครับมันถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเชื่อแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะมาดลเขาเรียกว่าดลบันดาลให้เรานั้นประสบความสำเร็จนั้น ก็ค่อนข้างยากเพราะปัจจุบันนี้ก็มีถูกในเรื่องของ สร้างภาพและให้ความ เขาเรียกว่าให้ความเชื่อถือ และเขาเรียกว่าสร้างในเรื่องของ รูปแบบ เขาเรียกว่า ทำให้คนหลงเชื่อก็มีมากมายที่เราจำเป็นที่จะต้อง พิจารณาครับทุกเรื่องพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่า อย่าเชื่อง่ายๆครับ อย่าเชื่อ อ่าตามแต่พุทธเจ้าสอน นะครับนะก็อย่า ให้เชื่อเลย นั่นก็คือในเรื่องของพุทธเจ้านั้นก็ ให้ท่านปฏิบัตินะครับนะให้รู้ก่อนว่า ที่พุทธเจ้าสอนนั้น เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงท่านก็จะรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น มันต้องพิสูจน์ครับ นี่คือลุงบุญส่งต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าที่ลุงบุญส่งทำมานั้นไม่ใช่เป็นการเขาเรียกว่าการสร้างภาพครับ เพราะลุงบุญส่งนั้นปฏิบัติจริงได้จริงได้ทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้ทั้งในเรื่องของ ความรู้ที่เราเรียนรู้มีประสบการณ์นั่นก็คือในเรื่องของการศึกษาตัวเอง พุทธเจ้าบอกไว้เลยครับนะว่าให้ศึกษาที่ไหนให้ศึกษาที่ตัวของเราเองที่ยังเป็นๆอยู่ ศึกษาทั้งการกระทำศึกษาทั้งในเรื่องของ แนวคิดและหลักปฏิบัติว่าเราทำถูก ต้องตามคำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าง่ายก็คือพุทธเจ้านั้นชี้ทางให้เราเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วที่จะดำเนินชีวิตในเรื่องของ การทำมาหาเลี้ยงชีพ ทำไมลุงบุญส่งจึงต้องจำเป็นที่จะต้อง เลี้ยงควายและดูแลควายอยู่ตลอดนั้นก็เพราะว่าลุงบุญส่งเข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือการทำหน้าที่ครับ หน้าที่นี้เราจำเป็นที่จะต้องทำอยู่แล้วนะครับนะในกิจวัตรประจำวันก็ต้องมีหน้าที่ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตเพื่อการเขาเรียกว่าอยู่รอด นะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้ป่วยทั้งในเรื่องของร่าง ในด้านจิตใจและร่างกาย ร่างกายนั้นก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นในตัวในเรื่องของการหาหญ้าหาน้ำหาสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกให้ควายเพื่อให้ควายนั้นเจริญเติบโต นี่คือเป็นหน้าที่ครับ ส่วนในเรื่องของทางใจนั้นก็คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับต้องยึดเอามาปฏิบัติที่ลุงบุญส่งยึดมาปฏิบัตินั้นก็คืออิทธิบาทสี่อริยสัจสี่โลกธรรมแปด แล้วก็โพชฌงค์เจ็ด และก็ยังมีอีกหลายๆหลักธรรมที่เชื่อมโยงกันถ้าท่านเพื่อนๆ เอฟ ซี ยังจำในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ ท่านก็เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นควรจะไม่ประมาทในเรื่องของ อ่าความยึดมั่นถือมั่นครับ นี้ต่างหากเราต้องฝึกปล่อยวางฝึกในเรื่องของละทิ้งในสิ่งที่เราปฏิบัติมาในสิ่งที่ไม่ดีเราก็สลัดทิ้งแล้วมาปฏิบัติแนวทางที่ถูกต้องนั่นก็คือทุกเรื่องมันเป็นสุญญตาหรือความว่างครับ ในเมื่อเราทำจิตใจให้เราว่างว่างจากการเขาเรียกว่าโลภโกรธหลงว่างจากราคะโทสะโมหะว่างสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ก็เกิดเป็นเขาเรียกว่าสมาธิและเกิดปัญญาขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ถูกต้องตามแนวทางของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่ต่างหากที่เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกัน ยิ่งฆราวาสนะครับนะยิ่งสนทนาในเรื่องของธรรมเรื่องยิ่งศึกษาในเรื่องของพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะให้ถูกแนวทางของหลักพระธรรมคำสอนหรือ ที่พระพุทธเจ้าชี้ทางให้ เราก็ สามารถ ช่วยตัวเองได้ช่วยสร้างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสร้างในเรื่องของ อ่าความสุขทั้งทางกายและทางใจขึ้นมาได้ เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาไปหลงเชื่อในสิ่งที่ สร้างความเป็นจริง ได้ยากครับหรือแทบจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของเชื่อนะครับนะ โฆษณาชวนเชื่อเชื่อในเรื่องของมงคลดื่นข่าวเชื่อในเรื่องของ สิ่งที่ มันเป็น คิดว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์แต่มันไม่ใช่ครับนั่นเป็นการเขาเรียกว่า ไสยศาสตร์หรือในสิ่งที่เป็นในเรื่องของความเชื่อให้เราหลงมัวเมาในสิ่งที่ อ่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นไม่สามารถที่จะ มาระงับยับยั้งในเรื่องของความอยากเราได้ อ่าและยิ่งเราอยากจะร่ำอยากจะรวยแต่ก็หลงในเรื่องของอบายมุขหลงในเรื่องของ อ่าเสพติดสิ่งต่างๆอ่าไม่ว่าจะเสพติดในเรื่องของความสุข มันมีเขาเรียกว่า สิ่งที่ว่าท่านว่ามีคุณค่าแต่ก็มีโทษอย่างมหันต์เช่นยกตัวอย่างยุงบุญส่งยกให้ได้เห็นว่านั่นก็คือในเรื่องของ การออกกำลังกาย ที่คนเรานั้น ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บกันอยู่ปัจจุบันนี้หนักหนาสาหัสกันทั้งโรคเบาหวานความดัน โรคความเครียด โรคไม่มีเงินทองใช้ก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเราไป หลงเชื่อยึดมั่นในสิ่งที่ มันเป็นจริงยากครับที่เป็นจริงนั้นพุทธเจ้าชี้ทางให้เห็นนั่นก็คือในเรื่องของการทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ อย่าให้ตัวเราหลอกตัวเราเอง ว่าใครมาโฆษณาเชื่ออย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ท่านต้อง ใช้หลักในเรื่องของ พิสูจน์ครับ ต้องพิสูจน์แต่การพิสูจน์นั้นมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ใช่พิสูจน์ วันสองวันนั้นจะสำเร็จเห็นผลเลยไม่ใช่ครับมันต้องในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ทำอย่างต่อเนื่องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเช่นท่านรักษาศีลท่านก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง อ่าเช่นใช้หลักพระธรรมคำสอนก็ใช้หลักปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับอย่างหลักเขาเรียกว่าได้ผลดีที่สุดเรียกว่าเป็น แพข้ามฟากในเรื่องของความจนแพข้ามฟากในเรื่องของความสำเร็จ แพข้ามฟากในเรื่องของ เขาเรียกว่าก้าวข้ามในเรื่องของ กิเลส ที่เราไม่ตกเป็นทาสของความอยากของกิเลสของเรา ทั้งๆทที่เรายังไม่มีความพร้อมนี่ต่างหากแต่ถ้าเรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองพร้อมทั้งในเรื่องของ อ่า สติปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ยิ่งดีครับในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเพราะว่ามันต้องจำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของ เครื่องจักรผ่านเอ่อผ่อนแรงเครื่องในเรื่องของบรรเทาในเรื่องของความทุกข์ทางกายและทางใจ เราเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นของเรามันไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันย่อมสลายไปตามปัจจัยแห่งการเขาเรียกว่า ธรรมชาติครับ ธรรมะก็คือธรรมชาติทำไมคนต่างๆที่อยู่นอกศาสนาพุทธทำไมเขาจึงมีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยได้ก็เพราะว่าธรรมะหรือธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าไปค้นพบและไปเห็นมาแล้วก็นำมาชี้ทางให้นั้น มันมีอยู่แล้วครับตามธรรมชาติ ถ้าใคร ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็น เขาก็ประสบความสำเร็จครับนี่ต่างหากที่จำเป็นที่จะต้องเราสนทนาต้องพูดคุยกันแลกเปลี่ยนในเรื่องของ ความคิดและหลักปฏิบัตินี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมนั่นก็คือการกระทำนี่เองนี้ลุงบุญส่งก็ขอให้เป็น ข้อเสนอแนะหรือเป็นข้อ ชี้ทางให้ท่านตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าชี้ทางมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเน้นครับเพราะว่าเราอย่าไปหลงไหลใฝ่ฝันในเรื่องของ โชคลาภที่มันเขาเรียกว่า ลอยมาอย่างให้เราสุขสบายหรือคิด สร้างภาพที่เขาสร้างโปรไฟล์ให้เราเชื่อให้เราหลงผิด นั่นก็คือในเรื่องของเขาก็ อ่าสามารถดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไปง่ายๆเพราะว่าเราเชื่อว่าเราจะได้ ตามภาพที่เขา โฆษณาชวนเชื่อครับนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่ต้องเน้นในเรื่องของ ความเชื่ออย่าเชื่อคนง่ายๆครับต้องพิสูจน์ว่า เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งก็นำเสนอไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ